สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่มทร.ธัญบุรีค่ะ ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ลงนามความร่วมมือจัดการศึกษาและธนาคารหน่วยกิตส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ดร.สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ลงนามความร่วมมือการจัดการศึกษาและการสะสมหน่วยกิตในระบบธนาคารหน่วยกิตกับนายประพัฒน์รัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยมีนายวีรศักดิ์วงศ์สมบัติ นายกสภามทร.ธัญบุรีเป็นประธานในพิธี และดร.สมใจวิเศษทักษิณผู้ช่วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ เพื่อการจัดการศึกษาและการสะสมหน่วยกิตในระบบธนาคารหน่วยกิตส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยกระดับทักษะและสมรรถนะของบุคคล เชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้จากในระบบโรงเรียน การเรียนรู้นอกระบบโรงเรียน การเรียนรู้ตามอัธยาศัย และประสบการณ์บุคคล ให้เกิดเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านระบบธนาคารหน่วยกิตค่ะ โดยการจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช.ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีความรู้และทักษะด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสช.และการจัดการศึกษาและการสะสมหน่วยกิตระดับปริญญาตรีในระบบธนาคารหน่วยกิต ขณะเดียวกันยังร่วมมือกันพัฒนาทรัพยากรบุคคลสู่มาตรฐานวิชาชีพ มาตรฐานอาชีพ สร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพ และนวัตกรรมการศึกษา รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินการจัดการเรียนการสอน และเข้าร่วมโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระบบธนาคารหน่วยกิตของมทร.ธัญบุรี สำหรับความร่วมมือที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงแนวทางการดำเนินงานร่วมกันใน 3 ด้าน คือ 1. ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ 2. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสังคมไทย ให้มีสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เอื้อ และสนับสนุนการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต และ 3. พัฒนาการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระบบธนาคารหน่วยกิต และส่งเสริมการใช้ระบบธนาคารหน่วยกิตดิจิทัล ที่จะเป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้ในหลายระดับและหลายช่วงวัย สู่การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิตระบบธนาคารหน่วยกิตของมทร.ธัญบุรี สามารถนำผลการเรียนที่สะสมหน่วยกิตในโครงการมาใช้เทียบโอนเพื่อเข้าศึกษาต่อเป็นนักศึกษาของมทร.ธัญบุรีในระดับปริญญาตรีได้ค่ะ